สวัสดีครับพี่น้องนะกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อยู่กับลูกลูกลูกสาวกับลูกชายสองคนนี่พี่น้อง
ยังไง
<laughs> นี่เมนูครับพี่น้อง เมนูมี นี่ครับ ย่างย่างเนื้อแล้วก็สิมี แกงหน่อไม้ นี่ย่างเนื้อกับแกงหน่อไม้ใส่กันพี่น้องเอ้าอร่อยไหมแม่ย่า
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยเหรออเดชอร่อยเปล่า
อร่อย
อืม กินต้องใส่ข้าวนะอะไรนะมีมันนี่ฮาร์ดด้วยเหรอ เหรออร่อยจริงเหรออร่อยจริงเลยคะ
บริ บริหารหัวใจ
เหรอ นะ
แล้วหัวใจ
เหรอ
เหมือนหัวใจมาก
อืม อ่า อร่อยไหม โอเค เอาไว้สมิสก่อนพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวแลงก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องวันนี้เวลาบ่มี